แล้วก็สะอื้นทื่นท่วง ทบทบทบ คุณญาติคุณโยม หมู่ก็มาถามได้ เป็นอะไรท่านเศรษฐี ขี้เข็บตอดเจ้าลือ แมงงอดตอดเจ้าลือบ่ คิดฮอดลูก คันคิดฮอดลูกเป็นหยังจั่งบ่ใส่บาตรหยาดน้ำ พระเพิ่นผ่านไปผ่านมาในป่าในดงนี่ แกบ่เชื่อคุณโยม แกบ่เคยเฮ็ด แต่มีคนแนะอยู่ พอแต่คนงานเนี่ย ลูกจ้างเว้าให้ฟังนี่ล่ะ เอ๊ะ คือมันสิแม่นความหมู่พวกหนอ แกก็เลยบ่ปากดอก พึมพำอยู่ในใจ <coughs> คันจั่งซั้นเฮาก็ไปวัดมันซุมื้อโลดเปียงพะนะว่า บัดสิเว้าขึ้นมา ก็ดีหั้นแหล้วพะนะว่า ไอ้หมอนี่มันศรัทธาอยู่แล้ว ศรัทธาตั้งแต่มันเอามือไปลูบหลังเท้าของเพิ่น เมื่อความคิดตรงกันก็เลยเข้าวัดเข้าวาตลอดมา คุณญาติคุณโยม อันนี้ในส่วนของบุญแจกข้าวแบบพุทธเด้อ บุญแจกข้าวแบบพุทธสิบ่ได้เฮ็ดแบบพราหมณ์เหล่านี้ เมื่อศาสนาพุทธเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย สถานที่ที่อยู่ของพระบ่มีวัดวาอารามคุณโยม สี่ประการบวชเข้าไปแล้วเฮ็ดหยังแน่ หนึ่ง นุ่งห่มผ้าบังสุกุล สอง อยู่โคนต้นไม้ สาม ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่า สี่ ออกเที่ยวบิณฑบาต บ่มีอยู่เสนาสนะอันเป็นเพิงหมาแหงนคือซุมื้อ โมเดิร์นพะนะว่า พ่อปู่แม่ย่าเฮาเฮ็ดมาแต่ใดเท่าใด ซุมื้อนี่ไปเอานำฝรั่ง ทรงใหม่พะนะ โอ้ย มันตะ 100 ปีที่แล้วเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้แหล้วเนาะคุณโยมเนาะ ทรงบ้านก็ได้ ซุมื้อคนรุ่นใหม่มาเฮ็ดแบบโมเดิร์นพะนะว่า เพิ่งเกิดขึ้นใหม่มันบ่ใหม่ดอกเด้อ 100 ปีที่แล้วเฮ็ดมาแล้ว อีพ่ออีแม่เฮาทรงเพิงหมาแหงนนี่แหละโยมพ่อโยมแม่ ดังนั้น บ้านที่นี่ เมื่อพระสงฆ์บ่มีหม่องอยู่ ก็อาศัยป่าช้า ป่าช้าคือเซเว่นอีเลฟเว่นของพระในยุคนั้นคุณโยม เวลาเดือน 9 เดือน 10 หรือว่าเดือน 9 เดือน 10 อาหารสิเต็มป่าช้า เพราะว่าชาวพราหมณ์ฮินดูเขาสิเอาไปเด้ พราหมณ์ฮินดูเขาจะเอาไปเทให้พ่อให้แม่ พอเขาไปฝังไปเผาไว้พุ้น เขาก็เอาไปส่ง พระก็เห็นเด้คุณโยมก็ไปกิน แต่ว่าคันฤดูบ่แม่นเดือน 9 เดือน 10 ก็สิมีบ้าง มีบ้างก็ได้กินย้อนอันนี้ล่ะ ผ้าบังสุกุลได้มาจากไส ก็ได้มาจากอันนี้ละ เสื้อผ้าที่เขาห่อศพ คนรวยจะพันผ้าหนา คนอนาถาจะพันผ้าบาง ชนชั้นกลางก็จะมีผ้าที่ไคแน่ แต่ชนที่ขี้ตระหนี่จะรวยขนาดไหน อาจสิเปลือยกายเอาไปถิ่มก็ได้ คุณโยม ขี้ถี่ก็บ่ต่างจากปัจจุบันนี่ดอก ดังนั้นพระสงฆ์ก็สิไปเอาผ้าเหล่านี้แหละคุณโยม เกิดการซักบังสุกุลเด้อ ไปเห็นแล้วก็เหลียวหน้าเหลียวหลัง เอ๊ะ สิบ่มีผู้เสียดายดอกติผ้าที่ห่อศพอยู่นี่ อนิจจา วต สังขารา คันเจอศพคนรวย ผ้าหนามันดึงนั่นแล้วเด้คุณโยม เขาเอิ้นว่าชักผ้าบังสุกุลแม่โยม อนิจจาตึก วต สังขาราตึก อุปาทวยธัมมิโนตึก ยังบ่ออกอยู่ ต้องสองรอบสามรอบ เห็นบ่เพิ่นว่าสามรอบ คุณโยม ซุมื้อนี่เอาธรรมเนียมนั่นเด้มาใส่ ดึงมาเอาไปต้ม เอาไปซัก เอาไปขีบริมมันออก แล้วก็ไปเย็บเฮ็ดผ้า เอาไปเย็บเฮ็ดผ้าจีวรนี่ล่ะ ผ้าจีวรของพระจึงบ่คือผ้าปูที่นอนของโยม มีหลายห่วง มีหลายตา ตาน้อยตาใหญ่ เพราะว่าได้มาจากหลายหม่อง ไฟมันไหม้คุณโยม ได้มาจากหลายถิ่นหลายที่ นี่ผ้าบังสุกุล บัดนี้นอกจากสิไปเอาผ้าเขาแล้ว ยังไปเอาอาหารอีกเด้ ไปกิน พราหมณ์เขาก็เลยไปฟ้อง ฟ้องไผฟ้องพระเจ้าพิมพิสารคุณโยมพระเจ้าพิมพิสารก็บ่กล้าทำโทษพระดอก เพราะว่าเพิ่นเคารพพระพุทธเจ้าก็ไปขออนุญาตสะก่อนพระพุทธเจ้าเรียกเข้าสอบสวนได้โยม แม่นบ่เนี่ย ไปกินพระเว้นเขาติ ครับ องค์นี้เด้ผมก็กินครับผม องค์นั่นก็กินองค์นี้ก็กินโอ้พระพุทธเจ้าเลยบัญญัติสิกขาบทหนึ่งขึ้นมาคุณโยมปรากฏอยู่ใน ปาจิตตี92ข้อเด้อโยมเด้อ ภิกษุรูปใดฉันของที่ไม่ได้รับประเคนล้วงลำคอลงไปหนึ่งคำต่อหนึ่งโทษท่านต่อหนึ่งผิดหนึ่งครั้งเลยล่ะว่าแต่มันล่วงลำคอลงไปคุณโยมแต่อาการที่ไปหยิบมานั้นคืออทินนาทานาไปลักสิ่งของเขาเด้อต่อไปนี่อย่าเฮ็ดคันเอามากินปั๊บอาบัติปาจิตตีอีกเด้อ มีอยู่ในสิกขาบทของปาจิตตีกันคุณโยมเป็นพุทธบัญญัติที่พออีแม่เพราะฉะนั้นการฉันอาหารของพระจึงมีการประเคนอาจสิมีเจ้าของหวงแหนยตกะตะกามลูไปกินเองถ้าโยมบ่ประเคนห้ามแตะต้องเด็ดขาดผิดยกเว้นกระโถนกับน้ำบ่ประเคนก็ได้เด้อโยมเด้อเป็นหยังน้ำนี่สมมติว่าแค้นอันใดอันหนึ่งมาล่อคนประเคนนี่ตายก่อนในคนโยมเอาได้เลยเด้อหลวงพ่อสมปองเด้อบ่ต้องให้ไผประเคนสำหรับน้ำสมมติว่าเฮาผิดสำแดงอาหารจากอย่างหนึ่งเฮาสิอ้วกนี่กระโถนก็บ่ต้องร้อยผู้ใดประเคนใส่โลดสองอย่างนี่ล่ะนอกนั้นถ้ามีเจือด้วยน้ำนมถั่วเหลืองโดยวิตามินพวกหมู่นี้ต้องประเคน กล้วยอ้อยซอยปีของกินได้คันเสียวตามพระวินัยแล้วอาตมาเทศจบบ่ประเคนก็ได้ของที่กินได้เลยคุณโยมเอาไปใส่รถมืออื่นคนขับรถเขาสิประเคนแทนโยมอีกเทื่อนึง จังสี่เป็นต้นถ้าเอาให้ถูกต้องเด้ถ้าเอาให้ถูกต้องตามวินัยแต่เฮาบ่ดีใจบัดนี้ สมมติเอากล้วยมาประเคนอาตมาบ่รับแม่นบ่มันของกินได้เลยรับแล้วอาจสิกินเลยนะขึ้นรถไปนี่จังซี่นะ ก็เลยบ่รับไว้ก่อน ก็เลยเอาไปใส่รถเลยแต่ก็บ่เคร่งครัดปานนั้นดอกอีแม่เนาะ ให้ไปปฏิบัติเอาพระก็ได้ ก็ให้เพราะว่าโยมบ่ดีใจคันบ่รับกับมือนั่นน่ะ ข้าวสารเด้อนี่อันนี้ปลาหมึกเด้อนี่อีหล่าปลาหมึก ตัวนี้น้อยมันเอามาแต่ชลบุรีเพิ่นได้คุณอาจารย์ยังว่าอยู่ยันบ่รู้ <laughs> อันนี้ของอีหล่าเด้อว่า <laughs> ต้องการขานต้องการบอกพร้อมเป็นจังซั่น นี่ล่ะพระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นแล้วก็เลยเป็นจังซี่ได้โยมพ่อโยมแม่เด้อเมื่อบัญญัติขึ้นแล้ว เขาก็เลยถามว่าการทำเอาอาหารไปส่งข้าวเอาข้าวไปส่งคนตายที่ป่าช้าได้บุญบ่พุทธเจ้าข้าบ่ต้องเฮ็ดจังไดบัดนี้มันบ่ได้บุญดอกแต่ว่าแต่งสำเฮาบ่เสียหายของเขาเป็นรถเลยได้โยม คิดคนรวยคิดฮอดหลายยิ่งเอาไปหลายจังซี่นะเรียกว่ามันสูญเสีย สมดุลทางเศรษฐกิจแล้วมันมีกรหนึ่งของท้าวมัตตกุณฑลีคุณโยมพ่อพามเอ้ยหาทรงเข่าอยู่ปราสาทผู้ตายนั่นบ่ได้กินมิแต่ฝูงการสกุณากานกเป็นผู้กินแท่นให้ผู้ตายไปบ่ได้เพิงพอผิดทางที่สี่บงจะต้องท่านให้พระสงฆ์อุทิศสาหยาดน้ำยังสิอยู่สู้ผู้ตาย มัตตกุณฑลีในเรื่องเศรษฐีขีที่สอนอทินนะพอเจ้าของคุณโยมเพราะว่าพอเที่ยวไปส่งเข่าเจ้าของอยู่ปราสาทเด้ลูกก็เลยปลอมโตมาขออภัยลูกเลยแปลงโตมาเป็นมัตตกุณฑลีคนเก่าสอนพอเจ้าของแล้วทำอย่างไรจึงจะได้บุญบุญนั้นจึงจะถึงคนตายแล้วทำอย่างไรพระพุทธเจ้าก็บอกว่า ต้องท่านให้ผู้มีศีลที่สุด ยิ่งมีศีลสูงเท่าใด ก็ยิ่งได้บุญหลายเท่านั้นหรือที่มีองค์ประกอบ3อย่างบริสุทธิ์น้ำกันหนึ่งผู้ให้บริสุทธิ์หมายถึงว่าเจ้าภาพงานนี่แหละหรือว่าทายกทายิกาผู้มาทำบุญทำทาน หนึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์เสื่อกรรมเสื่อว่าเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดซัวได้ซัวเสื่อว่าเฮ็ดแล้วบ่สูญเปล่าคุณโยมมีผล สองเป็นผู้มีศีลสำรวมสมบูรณ์นี่คือผู้ให้บริสุทธิ์สองวัตถุบริสุทธิ์บาดนี้วัตถุบริสุทธิ์เป็นจังไดสะอาดราคาแพงแม่นบ่ หมายความว่าบ่ได้ฉกชิงบิ่งหลักมาได้มาโดยความชอบธรรมได้มาจากน้ำผักน้ำแรงของเจ้าของนี่คือวัตถุบริสุทธิ์คุณโยมแล้วก็ยกเว้นวัตถุอนามาต เย่ามาถวายพระตลอดถึงของที่บ่ควรเย่าปืนเย่าระเบิดอย่าเอาเหล่าเย่าพวกนี้นาเกินมาของบ่ควรแก่สมณะคุณญาติคุณโยมอย่ามาท่านเป็นวัตถุบ่บริสุทธิ์โดยรูปธรรมเพิ่นนั่นล่ะมันบริสุทธิ์ผู้ใดเห็นก็ฮู้วันเถาะว่าบ่บริสุทธิ์ส่วนหลักมาบ่หลักมาอันนี้เจ้าของรู้เองเด้อไปขโมยมาหลักมามันสิได้เกิดเป็นสร้างพระราชาคืออาตมาว่าตอนต้นต้องเป็นของบริสุทธิ์สามผู้รับบริสุทธิ์ผู้รับบริสุทธิ์ถ้าสิไล่มากกับพูดแล้วไล่มาแต่พระพุทธเจ้าถอยลงมาเอาจากต่ำที่สุดมีการเปรียบเทียบเอาไว้ว่า ถ้าในแก่สัตว์สาราสิงสร้างมาโคกระบือลอยเถื่อบ่ทอท่านให้คนวิกลวิการบาใบเสียจริตหนึ่งครั้งให้คนวิกลบาใบเสียจริตหนึ่งครั้งบ่ทอท่านในอีพ่ออีแม่ผู้มีศีลห้าเทื่อเดียวให้แก่พ่อแก่แม่ผู้รักษาศีลห้าเทื่อเดียวยังบ่มีผลาบุญทอให้แก่ผู้รักษาศีลแปดดีงามเทื่อเดียวให้ผู้รักษาศีลแปดดีงามลอยเถื่อบ่ทอให้สามเณรผู้รักษาศีล10ดีงามเทื่อเดียวให้แก่สามเณรผู้รักษาศีล10ดีงามลอยเถื่อบ่ทอให้พระสงฆ์องค์เจ้าไล่ไปจนฮอดสกิทาคามีอนาคามีจนฮอดพระอรหันต์จนฮอดพระศาสดาคุณโยมถ้าสิเปรียบเทียบแล้วถ้าเป็นกระจกส่องเงาคุณโยมเราอยากเห็นเงาเราอยากเห็นเงาแล้วเราอยากเห็นรูปเราดีๆถ้าเอากระจกมัวๆก็ย่อมเห็นมัวๆแม่นบ่แม่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้บุญหลายๆก็ต้องเอาผู้รับบริสุทธิ์ดีๆเฮาก็บริสุทธิ์นำ ไปบางบ้านนะโอ้ยเซ่หน้าเซ่หลังเจ้าภาพเมาคุณโยมแต่มื้อนี้สุดยอดอาตมาเบ้าได้เต็มปากเต็มคำเต็มร้อยจังเห็นนี่ละเอามันบริสุทธิ์ไปเบิดมันงามไปเบิดดีพออีแม่ อันนั้นขึ้นว่าเจ้าภาพบ่บริสุทธิ์หมายถึงว่าเมาลังเทียบ่มาไกลซะเอาเลยถ้ายกเอาเลยถ้ายกเชิญมาแล้วละทำแทนรถถ้ายกโอ้ยอยู่ตั้งเฟียเก้าอี้อยู่นั่งบ่ได้กะลุยบ่นั่นก็บ่เข้าท่าบ่ได้กันเป็นจังซั่นอีพ่ออีแม่แต่บ้านเฮาบ่มีเป็นจังซั่น มันก็สิครบองค์ประกอบไปเบิดและอีกอย่างหนึ่งทีเนี้ย เนื้อตมาสิเปรียบเทียบคนสมัยใหม่นิดหนึ่ง เอาโทรศัพท์ที่ 1,900 กับ 40,000 50,000 กันแล้วกันอัน 40,000 50,000 เดมือใส่มันสิไหลลิดๆอยากเห็นอย่างมันเห็นปับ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 เนี่ยคันเอาบัก 1,900 1,500 มันก็สิเคลียร์บ่ไปบ่มาโอ้มันหนักแต่นอกเครื่องกูมันหนักแต่นอกบ่ไปบ่มาเฮ็ดบุญคือกันคุณโยมกับเฮ็ดกับผู้มีศีลมันก็สิสอใสสะอาดประสบความสำเร็จได้เร็วว่าจังซั่นเนาะนี่ และดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับดับขันไปต้องตกอยู่ในสถานะที่ควรได้รับนำเด็กก็จังสิได้รับหากเพิ่นไปหมองเฮาอยากให้เพิ่นไปเฮาเพิ่นก็สิบ่มารับแต่ว่าเพิ่นสิมาเบิ่งมองใดเฮาอยากให้พอบุญนั่นไปมื้อนี้แน่นอนว่าสุคติซึ่งมีอยู่27สายนำกัน สุคติประกอบไปด้วยหยังแน่สวรรค์6ชั้นนับเบิ่งเด้อที่เฮาเอิ้นว่าสาธุเด้อเจ้าลมหลังพังหนาไปก่อนข่อยจงไปสู่สุคติโลกสวรรค์เด้อส่วนมากเราจะโลกสวรรค์เข้าใจว่าสวรรค์คือสุคติคุณโยมจริงๆแล้วมันมีถึง27สายด้วยกัน 1สวรรค์6ชั้นคันได้ไปเกิดในสวรรค์6ชั้นแท้ละ2รูปประพรหม16คุณโยม3อรูปพรหม4ร่วมเป็น26แล้วและได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นคนจังเฮานี่เป็น27ภพภูมิเป็นสุคติเด้อดังนั้นมาจากไสบ่ทราบบ่คือกันบันไดได้นี่คุณโยมคือกันตะห้องหลังพะนะเพิ่นว่า ฐานะอาจสิแตกต่างกันออกไปแต่ก็ภูมิใจซะเด้อนางอยู่นี่สุคติแล้วเด้อแม่เด้อเรามาสู่สุคติภพแล้วเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนบุญกุศลที่ทำวันนี้ที่ตั้งใจอุทิศให้พอบุญนั่นคันพอบุญนั่นเป็น27หมอกนี่บุญบ่ได้มื้อนี้บุญบ่เอาเป็นหยังจังบ่เอาเกิดเป็นคนกินข้าวเด้เพิ่นก็บ่เอาบุญจากที่อุทิศมื้อนี้คืออยู่ในสวรรค์อยู่ทิพย์กินทิพย์คุณญาติคุณโยม อันนั้นคือกัน พรหมโลกคือกันรูปประพรหมคือกัน นี่เพิ่นสิบ่เอาบุญแต่ว่าดีเด้สาธุคันไปเกิดเป็นคนแล้วไปเกิดอยู่สวรรค์แล้วสุขคอยสุขจริงๆขึ้นไปเด้อพอบุญนั่นเด้อเด็กชายพ้นเด้อ บ่เป็นหยังบ่มาเอาก็บ่เป็นหยังคันบ่มาเอาแล้วมันสิไปไสบาดนี่คุณพ่อคุณแม่ อีกฝ่ายหนึ่งขันฝ่ายขี้ร้ายก็บ่ได้รับคือกันเด้ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังบ่ได้ เกิดเป็นเปรตธรรมดายังบ่ได้ ต้องไปใส่กรรมในนรกสะก่อน เปรียบเสมือนคนเฮ็ดผิดต้องติดคุกสะก่อน ออกจากคุกมาจังสิไปประกอบสัมมาอาชีพได้ เปรตผู้ทำผิดอยู่ดีๆแล้วก็สิมารับบุญเลย เป็นไปบ่ได้ ต้องไปใส่กรรมในนรกสะก่อน เปรตนรกอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานก็รับไม่ได้ ยกเว้นเปรตที่ใช้กรรมมาแล้ว เอิ้นว่าปรัชชาตูปาชีวเปรต บางครั้งเขาเหล่านี้ก็สิไปสิงสถิตตามต้นไม้ชายคาต้นไม้ใหญ่ เพิ่นบอกว่าต้นไม้ใหญ่ต้องมีผีสาวผู้ดีต้องมีชู้ คันบ่มีธรณีอกสิแตกก็ว่ากันไปเด้ เพราะฉะนั้น เวลาเฮาย่างกายวัด เสียงซูซูซาซา ฝันบ่ดีเห็นผีเห็นสาง หรือเสียงขวกๆขากๆ ก็อย่าคิดมากเด้อ อาจสิเป็นญาติของเฮา เขาใส่กรรมในนรกมาแล้ว เขามาขอส่วนบุญก็ได้ ฝันบ่ดี มีอาการผิดปกติแปลกๆ ก็ตื่นขึ้นมาใส่บาตรซะ จะไปหาหมอน้ำมนต์มาไล่เพิ่นเถาะ ใส่บาตรให้เพิ่นซะ อุทิศสายน้ำให้เพิ่นซะ ผู้ลางคนมีแต่สิไล่เพิ่นหนีเด้ โอ้ย ของอัปปีจัญไร อย่ามาใกล้อย่ามากายเด้อ ตายเป็นผีหนีเป็นเพิ่นพะนะ เทศน์จบนี่บัดสิเรียกวิญญาณเด้บัดนี้ ปานนั้นว่าอย่ามาใกล้มากายเด้อว่าเด้ จักว่าแนวใดเนาะ คนเฮานี่ก็ได้ พ่อไอ้แม่ เอาบัดที่นี่ ถ้าสมมติว่าไปเป็นเปรตนรกอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน และไปอยู่สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง บุญที่เฮ็ดมื้อนี้บ่ฮอด มันสิไปไส ชานุสโนนีพราหมณ์เคยถามพระศาสดาว่า กระหม่อมฉันทำบุญหาญาติ ญาติจะได้รับไหม พระพุทธเจ้าก็อ้างว่า ได้รับก็มี บ่ได้รับก็มี ที่บ่ได้รับก็คือเขาไปสุคติแล้วก็ไปทุคติ ยกเว้นที่ข้าเจ้าไปใส่กรรมในนรกมาแล้ว คุณโยมจังสิได้รับ สมมุติว่าญาติของผมไปสู่สุคติหมดแล้ว แล้วบุญสิไปไสพะนะ ชานุสโนนีพราหมณ์ถามเด้ ก็จะได้แก่ญาติต่อไปนั่นแหละ เอ้า สมมติว่าไม่มีญาติล่ะพุทธเจ้าค่ะ เอ้า มาส่อคักแท้ คนอินเดียส่ออีหลีเด้โยม เขาบ่เชื่อหยังง่ายๆเด้ เขาฮ้อง 3,500 นาฬิกา 30 บาทก็ขาย อาตมานอนหลับยังมาดึงขา 3,500 อาจารย์สำหาตรงเวลาพะนะว่า มันก็ อ้อ อาตมามีแล้วงานศพได้ซุมื้อ มันตายไว ซุมนาฬิกางานศพว่าซั่นดอก อันนี้มันไม่ตายไวนะอาจารย์พะนะว่า 3,500 <laughs> บ่เอา ลดลงมาเหลือ 350 คุณโยม ในที่สุด 30 บาทมันก็ขาย เขาตื้อเก่งอีหลีเด้ ชานุสโนนีพราหมณ์คือกัน สมมุติว่าผมไม่มี สมมุติว่าไม่มีญาติล่ะ บุญจะไปไหนพะนะวะ อ้าว มันก็จะตกแก่ญาติ ญาติ ญาติ ญาติต่อไป สมมุติว่าไม่มีญาติยังมาอีกอยู่ เอาอย่างนี้พราหมณ์ คนเราเกิดมาไม่มีญาติมันจะมีอยู่หรือ สมมุติก็ได้ สมมุติว่าไม่มีญาติ เรานี่แหละจะเป็นผู้ไปรับเอง รับยังไง เธอจะเอาทางตรงหรือทางอ้อม พระพุทธเจ้าว่า อ้าว ทางตรงก็มีหรือพุทธเจ้าค่ะ ทางตรงก็มี ทางอ้อมล่ะทางอ้อมก็มีทางตรงทำยังไงผูกข้อตายที่พนาวาตายเดี๋ยวนี้กันอยากหัวทักทางตรงตายไปแล้วก็ไปรับแล้วมาเว้าสู้ตถาคตฟังพระพุทธเจ้าว่าคุณโยมโอ้ยบ่เอาแล้วพนาวาเหตุดังนั้นรอไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนสัพเพสัตตามริสันติมะละนันตังหิชีวิตตังสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักต้องตายชลังปิปัตตวามรณังเอวังธัมมาหิปานิโนแม้จะอยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดาที่เราไม่ตายเพราะรูปกับนามมันประกอบกันที่เราเรียกว่ารถเพราะอะไรมันครบ ที่เราไม่เรียกว่ารถเพราะตอนนี้อะไรมันแตกแยกกันเหมือนรถหลวงพ่อพระมหาสมปองของพวกเข้าคุณโยมตอนนี้รถห้างยุใส่บนนี่เขาหน่อย อยู่สุรินทร์ นี่แหละเหตุที่เอิ้นว่ารถ เพราะมันมีอะไรสมบูรณ์แบบเหตุที่เอิ้นว่าคนเพราะรูปกับนามอยู่นำกันดังนั้นบ่ต้องฟ้าวบาดที่นี่คุณโยม เรานี่แหละจะเป็นผู้ตายไปรับเองเราจะได้รับเองบ่ต้องหวั่นต้องไหวเฮ็ดหยังไว้มันได้อันนั้นล่ะพระพุทธเจ้าว่าอาตมาเลยสิเว้าเรื่องปัจจุบันให้โยมฟังเหตุเกิดที่อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ไกลเราเท่าใดนัก หลังจากฟังเทศจบโยมจะเสิร์ชดูก็ได้ค้นหาดูเรื่องของแม่ยายเลื่อนคุณโยม แม่ยายเลื่อนตายแล้วฟื้นอยู่อำเภอปะคำเหตุเกิดเมื่อปี 2562 เคลียร์เบิ่งเดี๋ยวนี้ก็ได้ปฏิบัติบ่เสือเนาะแต่ว่าเลี้ยงสิเสียว่าแมนหรือบ่นั่นเป็นวิจารณญาณในการฟังหรือการชมหรือการเสพ ที่เว้าเรื่องของเพิ่นซื้อฟังซื่อว่าแม่ยายเลื่อนแล้วตาย7 มื้อปรากฏว่าลูกยังไม่พร้อมให้เอาออกจากโรงพยาบาลหมอฟันธงว่าสมองตายแล้วตายแล้วยายนี่หมอก็ฟันธง แต่ว่าลูกสิมาครบบ้านนี่ตั้งเต้นเรียบร้อยอยู่บ้านสิไปรับศพเล่ามือที่7เล่าฟื้นไว้บ้านนี่ เราก็เลยฟื้นขึ้นมาอย่างความโกลาหลในโรงพยาบาลหมอก็เงิดคือกันสมองตายแล้วเป็นยังฟื้นขึ้นได้ ก็เลยเอาเล่ามาฮอดบ้าน นักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์เล่าหลายช่องนะคุณโยมก็ไปสัมภาษณ์เล่าเล่าก็เล่าสู่ฟังจักว่าไปจังได้เขาให้กินอย่างย่ายก็บ่กินได้ไล่ก็ไปน้ำเขาซื่อๆนี่ล่ะ แต่ว่าคือยังมองมันเคยเห็นนี่แหละถึงไม่เคยเห็นก็เคยเห็น ไม่เคยเห็นสถานที่แห่งนั้นแต่เคยเห็นสิ่งที่ตนเองเคยทานเอาไว้ โอ้ยต้นผ้าป่ายายเลื่อนเป็นประธานตั้งเธอเหลืออยู่คุณโยมต้นเงินเสียบสางหลางอยู่เอ้ากูพาลูกเห็ดตัวนี้เราก็เห็นพะนะวะปินโตเราไปจังหันสุมือก็เห็นนี่พ่อไอ้แม่เสื้อสาดดาดหมอนของเราเราเห็นเบิด แต่ว่าเราบ่กลับมาเพราะว่าตอนที่เราไปท่องเที่ยวเราก็ไปท่องเที่ยวเรื่อยๆ หลวงพ่อโหนหลวงพ่อเจ้าอาวาสบ้านเล่านั่นล่ะก็เลยไปเอื้อนสองเทียสามเทียหลวงพ่อไปก่อนมันหลู่ดำหลู่แดงไปเลยพะนะว่าหลวงพ่อกลับไปก่อนเป็นพระครู่เดียอาตมาจือพระครู่บ่ได้แต่ว่าซื้อเหล่นซื้อบ้านเฮาหลวงพ่อโหนเป็นเจ้าอาวาสอยู่บ้านเพิ่น ลำดับต่อไป ขอเชิญนางเลื่อน ฉุนเชื้อ ฉุนเชื้อเป็นนามสกุลผัวเรา เราบ่ปาก เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาถามยายชื่ออะไร เขามีเคาน์เตอร์เอิ้นซื้อเลี้ยงคิ้วเข้าไปเด้ เขาสิไปสอบสวนนั่นล่ะทำบัตรที่ได้บุทำบัตรสิไปสวรรค์นรกก็ว่ากันไปล่ะ ยายชื่ออะไร ชื่อเลื่อนเจ้าค่ะ ยายเลื่อนฉุนเชื้อเนี่ยทำไมไม่เข้าไป ฉันไม่ได้นามสกุลฉุนเชื้อเจ้าค่ะ นามสกุลผัวสงสัยเราบ่มักผัววะ เขียดให้แนวผัวแนวใดบุ นามสกุลอะไรงั้นน่ะนามสกุลส่งศรีเจ้าค่ะนามสกุลเดิมของเราของพ่อของแม่ ฉันดิฉันนายเลื่อนนางเลื่อนส่งศรีเจ้าค่ะเฮ้ยกูว่าแล้วปะนะกูว่าแล้วกูว่าแล้วมูฮาซูเนี่ย ตบกันในซุ่มเจ้าหน้าที่ตบกันปัวปะปัวปะกูว่าแล้วพิษโตพิษโตมันบ่แม่นเล่าอันนี้บ่แม่นยายเลื่อนฉุนเชื้อยายเลื่อนส่งสีส่งสีเอาเล่าไปขึ้นเล่าไปขึ้นขอเล่าสิได้ฟื้นย้อนอันนี้ได้แม่เราได้ฟื้นย้อนเขาเอามาขึ้นนี่ล่ะยายเลื่อนส่งสีพะนะสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์ที่จะเล่าสู่ฟังก็คือแกเห็นหมดในสิ่งที่เคยทำบุญทำทานทำกุศลเอาไว้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้จึงสอดคล้องกับชานุสโนนิพามส่อพระพุทธเจ้า ว่า คันญาติบ่มีบ่ได้ก็สิเฮานี่ละสิเป็นผู้ใดก็ได้เฮาสิเป็นผู้ใดรับเองดอกแกยิ่งมีความมั่นใจณปัจจุบันนี่ 4-5 ปีผ่านไปบ่ทราบว่าเล่าสิยังมีชีวิตอยู่หรือบ่อาตมาไปเทศน์อำเภอโนนดินแดงบ่อยเหลือเกิน ผ่านไปโนนดินแดงก็ว่าสิแวะอำเภอปากคำอยู่พ้นผ่านนางร่องผ่านโนนดินแดงผ่านไปหันคุณพ่อคุณแม่อยากไปเยี่ยมเล่าเราจะไปสอบไปถ่าย YouTube ไปเฮ็ดคลิปวิดีโอถ้าผู้ใดสนใจที่สิติดตามอาตมาเป็นช่อง YouTube คือบุญถมเสียงธรรม YouTube คุณโยมถ้าเป็นเพจ Facebook กับบุญถมเสียงธรรมคือกันเป็นเพจกับบุญถมเสียงธรรมเป็น YouTube กับบุญถมเสียงธรรมคือกัน เอาละเนาะโยมพ่อโยมแม่เนาะมื้อนี้เฮาบ่ได้วันได้ไหวหนึ่งฟังกรณีของยายเลื่อนสองเฮ็ดถือเฮ็ดต้องมีพระสงฆ์องค์เจ้าการที่ทำบุญนั้นหนึ่งเฮาเตรียมเมล็ดพืชพันธุ์เมล็ดพืชพันธุ์ส่วนที่เป็นสภาวะมีอยู่แต่บ่มีตนมีโตเช่นศีลคุณโยมทานศีลภาวนาภาวนาบ่ต้องเป็นตนเป็นโตทานเป็นตนเป็นโตคือวัตถุส่วนศีลเฮามีในใจคุณโยมนี่เฮามีแล้วสองมีปฏิคาหกคือนาบุญได้แก่พระสงฆ์องค์เจ้าเด้อมันสมดุลกันไปเบิดนาดีๆต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีข้าวปลูกไม่ดีจะทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีๆแนะนำนิดหนึ่งว่าคุณสมบัติของผู้ที่ทำบุญเด้อมามื้อนี้สุคนนั่งอยู่นี่เด้อ เปรียบเสมือนว่าเท่าสองเท่าเฮ็ดหน้าอยู่กลางโคกปีบ่โศกให้ได้สามเด้อโยมเด้อปีบ่หมานปีใดหมานให้มันได้สี่ขันบ่ได้ดีๆขางเหล่าซีเอ็นกลางเด้ออันนี้เน้นไปเบิดสุคนบ่ได้เน้นเฉพาะเจ้าภาพ เท่าสองเท่าหรือพ่อใหญ่สุกับแม่ใหญ่ล่าเฮ็ดหน้าอยู่กลางโคก ปีบ่โศกให้ได้สาม ปีใดงามให้ได้สี่ คันบ่ได้ดีๆ ขางเล้าสิเอ็นกลางโยม ปีบ่โศก หมายความว่ามื้อนี้ละ เฮาอยู่ในวัฏสงสาร ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องอยู่ในโลกแห่งนี้ละ เรามาทำบุญวันนี้ คันบ่ได้อีหยังอีหลีก็ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย คือกระท้ายชายในคนลูกจ้างของเศรษฐีเด้อ พุทธังสรณังคัจฉามิ ปีบ่โศกให้ได้สาม ให้ได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ลึกซึ้งในบุญคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อ ปีใดหมานให้ได้สี่บาดนี่ สัทธายะสีเลนะจาเคนะปัญญายะ ให้เกิดศรัทธาปลูกฝังศรัทธาเชื่อบาปเชื่อบุญเด้อโยมเด้อ พระคุณพ่อพระคุณแม่ เชื่อว่าเฮ็ดดีได้ดี เฮ็ดชั่วได้ชั่ว เฮ็ดบุญเฮ็ดกรรมอันใดได้กรรมอันนั้นละ ดีชั่วก็ตามให้เชื่อตรงนี้เด้อ สอง สีเลนะ ให้เป็นผู้ควบคุมพฤติกรรมทางกายวาจา เขาเรียกว่า หนึ่ง มั่นใจคือศรัทธา สอง ควบคุมกายใจคือศีล สาม จาเคนะ เสียสละ ติปิดติปีออกจากใจ แม่นหยังแน่ โลภโกรธหลง เฉียดง่ายใจเบา หรือว่าอิจฉาริษยา เสียสละออกไปให้ได้เด้อ นี่ปีมันหมานเด้ มามื้อนี้มาฟังเทศน์ คันมันหมานให้เสียสละอิจฉาริษยาออกไปให้มันได้ มันก็สิมีแต่แนวดีๆ หลั่งเข้ามาแทน สี่ ปัญญายะ คุณโยม คือมีปัญญา คนมีปัญญาคือคนรู้อรรถ รู้ธรรม รู้กาล รู้เวลา รู้ประมาณในการใช้ชีวิต ดำเนินชีวิต รู้จักเจ้าของ ศักยภาพเจ้าของ นี่จึงฝากเอาไว้ เฮาสิเฮ็ดบุญ และที่สำคัญเจ้าภาพก็คือสามัคคีปองดอง อย่าละหองละแหงกันเด้อ เพราะว่าคันละหองละแหงแล้วใจมันสิขุ่น ใจใสเป็นบุญ ใจขุ่นเป็นบาป ให้ปองดองสมัครสมานซึ่งกันและกัน ไม้ใหญ่น้อยเดียระดาษเป็นฐานร่วมกันเป็นดงสูง หมู่ขยุงขย่างเสือ มีทั้งเครือเขาเกี่ยวเหลียวลงทางลุ่ม ก็ยังมีหมู่น้อยทางพื้นได้จอจี้ ไม้หมู่นี้แม่นสิห่างไกลกัน ความสัมพันธ์มันมีจั่งอยู่นำกันได้ ฝูงหมู่ยุงยางไม้ใบหนาได้ส้นห่มให้แก่ซุมหมู่น้อยทางพื้นได้ซุ่มเย็น ไม้หมู่น้อยก็คือดังเดียวกันได้ซอยกันปกคลุมให้ซุ่มเย็นทางเงา ให้แก่รุกโขเฒ่ามหันโตต้นใหญ่มีชีวิตอยู่ได้สบายบ้างดังกันเจ้าเอ๋ย ฝูงหมู่คนเฮานี่ก็คือดังเดียวกัน แม่นสิรวยหรือจนให้เพิ่งพากันไว้ เปรียบดังสาขาไม้ในไพรเป็นตัวอย่าง ให้อาศัยธรรมพระเจ้าสมานเข้าระหว่างกลาง ทุกข์ยากไร้เฮาหากแม่นนำคน แม่นสิรวยหรือจนให้เพิ่งพากันไว้ เปรียบดังเฮือคาแก่ง เกวียนเห็นเกวียนได้แก่ บัดเทื่อไปฮอดน้ำ เฮือสิได้แก่เกวียน ปองดองสมัครสมานสามัคคี การทำบุญสำคัญมากๆ ใจมันจั่งสิใส ใจใสเป็นบุญ ใจขุ่นเป็นบาป หากทะเลาะเบาะแว้ง เจ้าได้หน้าหลาย เจ้าออกหลาย ข้อยได้หน่อยๆ ข้อยบ่ซอยก็ได้ เว้าดี ข้อยจั่งสิซอยเด้ มันสิผิดกันเด้อโยมเด้อ ฝากพ่อฝากแม่ ฝากญาติฝากโยมมาไว้ สาธุ สาธุ บุญกุศลบรรดามีที่คุณพ่อบุญนันท์ สุขาวดี เด็กชายพล สุขาวดี ได้กระทำบำเพ็ญเอาไว้เมื่อคาครั้งยังมีชีวิต หากรำลึกนึกได้ในบุญกุศลของตนเองบาปกรรมอาจจะมีอยู่บ้างแต่เบาบางไปแล้วมองเห็นช่องทางบุญที่ตนเองเคยทำจงอนุโมทนารับเอาบุญของพ่อเถิดชายพลสุขาวดีจงอนุโมทนารับเอาบุญของท่านเถิดแต่หากยังไม่รู้ยังไม่ทราบวันนี้ คุณแม่ม้วนสุขาวดีนายสมควรสุขาวดีตลอดถึงนางสมพงษ์จันทีนอกเป็นต้นพร้อมญาติทุกคนได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้บุญกุศลไปให้หากยังไม่รู้ก็รับรู้และขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวดาผู้มีทิพยอำนาจมีหูเป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์มีเจโตปริยญาณจงได้นำข่าวสารการกุศลนี้ไปวานบอกแก่ดวงวิญญาณของพ่อบุญนันสุขาวดีเด็กชายพลสุขาวดีให้ท่านทั้งสองมาอนุโมทนารับเอาแล้วไปเกิดณที่ดีเอาไปเกิดดีณที่สุขนิราศล้างห่างจากความทุกข์ประสบสุขในสัมปรายภพสมดังเจตนาปรารภของเจ้าภาพทุกคนสุขแล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปหากทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ส่วนลูกหลานวงวานญาติมิตรที่นั่งมีชีวิตอยู่ตรงนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพกายแข็งแรงเด้อโยมเด้อสุขภาพจิตกล้าแกร่งเข้มแข็งเด้อโยมเด้อการงานให้มั่นคงการเงินให้มั่งคั่งยศถาพัฒนาให้สูงส่งอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครเจริญมั่งเจริญมีเจริญศรีทวีสุขจงทุกคนทุกท่านทุกประการดังรับประทานวิสัชนามาก็สมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้